เบิ่งถนนหนทางบ้านเมืองเขาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นก็ไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์ยี่สิบยูโรแอลเบเนียพี่น้อง อ่า ได้ใช้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ นั่นล่ะ เพิ่นก็พาขับรถเลาะเลาะเพิ่นสิพาไปทางใต้ของอ่าเมืองนี่จ้ะพี่น้อง เมืองนี่ชื่อว่าเมืองซาเรนดาเนาะ ผู้ลางคนก็ซาเลนเดเนาะ <laughs> แล้วแต่ว่าสิออกเสียงจั่งใดเพราะว่ามันบ่ผิดดอกจ้ะพี่น้อง แต่ละประเทศการเว้าการจานี่มันเรื่องภาษานี่มันเป็นอิหยังที่สวยงามเนาะภาษาแต่ละประเทศ แน่นจ้ะพี่น้องก็มีคนถามยายมองว่าพ่อใหญ่โรเจอร์คือบ่เช่ารถยนต์พี่น้องถนนหนทางเขาแคบปิถ้าเปรียบเทียบเมืองนี่ก็คือเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองภูเก็ตของบ้านเฮาพี่น้อง แต่เมืองภูเก็ตเฮาเนี่ยสิบ่เป็นระเบียบเรียบร้อยส่ำเมืองเขาแล้วก็เมืองเขานี่แคบหลาย แต่เขาบริหารจัดการเมืองได้สะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็มีวินัยแรงจ้ะพี่น้อง อันนี้ตัดเรื่องบุหรี่ออกไปเด้อเพราะว่าเมืองเขาเป็นเมืองฟรีในการสูบบุหรี่สูบได้ทุกที่ทุกเวลา <laughs> แม้กระทั่งอ่ากะในการปฏิบัติงานพี่น้องเดี๋ยวมองกะอ่าแนมไปเนาะเดี๋ยวมองนั่งรถแนมไปโอ้ยเห็นน่ะรปภยืนอยู่หน้าธนาคาร แล้วก็สูบบุหรี่ไปนำเว้ากับลูกค้าไปนำให้บริการไปนำพี่น้อง คือเขาเป็นเมืองฟรีเกี่ยวกับการสูบบุหรี่เขาอ่าคือเมืองไทยสมัยก่อนนี่ล่ะ สูบได้ทุกที่ทุกเวลาสิบ่ได้มีเขตปลอดบุหรี่คือทุกมื้อนี้จ้ะพี่น้อง แล้วก็ถ้าสิให้เว้ากันว่าเมืองนี่มันมีข้อดีหม้องใดข้อดีของเขาคือ อากาศเขาบริสุทธิ์แรงพี่น้อง ถ้าบ่ได้กินบุหรี่แบบเราสามารถไปยืนสูดโอโซนได้แบบเต็มปอดพี่น้อง แล้วก็อ่าเราไปยืนนี่ แดดเปรี้ยงๆนี่บ่มีความรู้สึกว่าร้อนอบอ้าวบ่บ่แสบผิวบ่ระคายผิวพี่น้อง แล้วก็ถนนหนทางบ้านเมืองของเขาก็สะอาดสะอ้านเนาะ อ่า ผู้คนเขาก็แบบ มันเป็นเมืองท่องเที่ยวน่ะ คือเขาก็เปิดพวกสองข้างทางมันก็สิมีคล้ายๆเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเรามีห้าง แต่ว่าก็บ่ใหญ่คือบ้านเราดอกจ้ะพี่น้อง พอได้ขายของเนาะ แล้วก็มีอ่าร้านกาแฟ ร้านอาหารคลับบาร์ต่างๆ ซึ่งยายมองก็สิเห็นผู้คนมักนั่งตากแดด ดื่มกาแฟ ดื่มเบียร์ คุยกันพี่น้อง เขาบ่นั่งเขาบ่มักนั่งในฮ่มพี่น้อง <laughs> มองยายมองเห็นแดดยายมองหลบเลยพี่น้องเอ้ย ซึ่งคนไทยเฮานี่เห็นแดดนี่อุ้ยแล่นเข้าฮ่ม ขนาดยายมองเฮ็ดสวนยายมองก็ยังต้องเฮ็ดยามอ่าเช้าๆเอาจ้ะพี่น้อง นี่มาถึงเมืองเมืองทางใต้ของอ่าซาเลนดาแล้วเนาะแอลเบเนียซ้ายมือนี่ก็สิเป็นคล้ายๆพิพิธภัณฑ์พี่น้อง พิพิธภัณฑ์อ่ากรีกโบราณ อันสักอย่างหนึ่งนี่ล่ะยายมองก็บ่ทันได้ศึกษาค้นคว้าพี่น้อง ฝั่งทะเลที่เห็นนี่ก็ผู้ใดมากอะนี่นี่โป๊ะเด้อจ้ะพี่น้อง มันคือโป๊ะที่คล้ายๆว่าแพอันข้ามเรือ คือยายมองเคยไปชัยนาทเนาะมันก็สิข้ามเรือเอารถจากฟากนี่ ไปลงฟากนั่นแล้วก็คนจากฟากนั่นก็ข้ามมาฟากนี่คือคล้ายๆอุทัยชัยนาทที่ยายมองเห็นพี่น้อง ฝั่งนี่ก็สิเป็นน่ะฝั่งเขาเช่าเรือตัวนี้แล้วก็ล่องไปพี่น้อง ถ้าไปนี่คุ้มแรงพี่น้อง แต่ว่ายายมองยังมีอาการแบบสิอ้วกสิทนแบบบ่โอเคอยู่จากการนั่งแท็กซี่มาเมืองซาเลนดาพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะหมดเวลาแล้ว